ทุกคนครับพร้อมกันว้าว ทุกคนครับร้องตามผมมานะครับเย้เย้เล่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  ทุกคนครับขอเสียงคนโสดหน่อยครับ ขอเสียงของคนที่เกิดปีฉลูหน่อยครับ ทุกคนครับผมขอความร่วมมือครับหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาครับเปิดไฟครับแล้วเราโบกไปพร้อมกันครับ ใช่ หยิบโทรศัพท์คุณขึ้นมาครับแล้วโอนเงินมาที่บัญชีนี้เลยครับสอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สาม สาม หก แปด เจ็ด ทุกคนครับขอดูมือขวาหน่อยครับ ผมขอดูนิ้วก้อยตีนซ้ายหน่อยครับ ทำแบบนี้ครับใช่ไม่ยากครับไม่ยาก